การให้การศึกษาถือว่าเป็นการให้สิ่งสำคัญที่สุด เพราะเป็นการหล่อหลอมวางรูปแบบให้แก่อนุชน ทั้งทางความรู้ ความสามารถ ทั้งทางจิตวิญญาณ ผู้มีหน้าที่ให้การศึกษาทุกตำแหน่งหน้าที่ จึงมีความรับผิดชอบอย่างยิ่งต่อชาติบ้านเมือง ในการสร้างพลเมืองที่ดี พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษาในระยะเวลา 1 ปีผู้อำนวยการสถานศึกษา นายมนัส เพ็งหมู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพนมเพชร ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล นางปัทมาพุทธแสน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 นายเรือน สิงห์โสภา ข้าราชการบำนาญ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกม 35 นายวัฒนกรบัวทองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบึงสามพัน ทรัพย์สมอทอด ด้วยความยินดียิ่ง
ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่โรงเรียนบ้านพนมเพชร โรงเรียนคุณธรรมสพฐ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 โรงเรียนบ้านพนมเพชร ตั้งอยู่เลขที่ 82 หมู่ที่ 2 ตำบลศรีมงคล อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ มีเขตพื้นที่บริการจำนวน 2 หมู่บ้าน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
ปรัชญาของโรงเรียนบ้านพนมเพชรปัญญานั้นแหละประเสริฐกว่าทรัพย์ คำขวัญโรงเรียน เน้นคุณธรรม ล้ำวิชาการ ประสานชุมชน ฝึกฝนตามวินัย มุ่งใฝ่ความสำเร็จ อัตลักษณ์ของโรงเรียนแข็งแรงสดใสใส่ใจมารยาทฉลาดความรู้อยู่อย่างพอเพียงเคียงคู่ชุมชน เอกลักษณ์ของโรงเรียน ไหว้สวยรวยปัญญา วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนบ้านพนมเพชรพัฒนาระบบบริหารงานที่มีประสิทธิภาพร่วมกับชุมชนสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาพัฒนาคุณภาพและสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับผู้เรียนทุกคน ส่งเสริมผู้เรียนให้เป็นคนดีคนเก่งและมีความสุขแบบยั่งยืนตามวิถีชีวิตของโลกยุคปัจจุบันและอนาคต บนพื้นฐานความเป็นไทย โรงเรียนบ้านพนมเพชรบริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการนายมนัส เพ็งหมู มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 6 คน ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน สัมฤทธิผลการปฏิบัติงาน ในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ในระยะเวลา 1 ปี องค์ประกอบตัวชี้วัดที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1. พัฒนามาตรฐานการเรียนรู้วางแผนตรวจสอบทบทวนจัดทำและพัฒนาหลักสูตรโรงเรียนบ้านพนมเพชรได้แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการของสถานศึกษาและคณะทำงานจัดทำโครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาและการวัดประเมินผลพร้อมศึกษาวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนพุทธศักราช 2551 มาตรฐานการเรียนรู้แต่ละสาระการเรียนรู้กรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นรวมทั้งข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับสภาพปัญหาจุดเน้นความต้องการของสถานศึกษาผู้เรียนและชุมชนจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาประเมินหลักสูตรและตรวจสอบองค์ประกอบ หลักสูตรสถานศึกษาโดยพิจารณาคุณภาพความถูกต้องและความเหมาะสมพร้อมนำเสนอคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานพิจารณาให้ความเห็นชอบอนุมัติใช้หลักสูตรและนำหลักสูตรไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 2. ปฏิบัติการสอนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญโรงเรียนได้มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีความรู้มีทักษะคุณลักษณะตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดของสาระการเรียนรู้และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร โดยมีโครงการพัฒนาคุณภาพนักเรียนปฐมวัยและระดับประถมศึกษาประกอบไปด้วยกิจกรรมการปรับปรุงงานวิชาการทุกสาระการเรียนรู้การพัฒนาหลักสูตรกิจกรรมรักการอ่านและคัดลายมือกิจกรรมสอนซ่อมเสริมกิจกรรมการเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารีและกิจกรรมโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพมีโครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนรักสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งมีการจัดกิจกรรมวันสำคัญทางพุทธศาสนากิจกรรมส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนและกิจกรรมถวายพระเกียรติและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วันเฉลิมพระชนมพรรษามีการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน TNT และโอเน็ตเพื่อเป็นการวัดผลการจัดการศึกษาวัดความรู้ความสามารถ 3. ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสร้างนวัตกรรมได้โรงเรียนจัดทำโครงการการพัฒนาและส่งเสริมให้ครูใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนส่งเสริมครูผลิตสื่อการเรียนการสอนและทำวิจัยในชั้นเรียนจัดหาสื่อคอมพิวเตอร์ โดยการทำเรื่องขอคอมพิวเตอร์กับมูลนิธิกระจกเงาเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ทางเทคโนโลยีให้เด็กได้ฝึกปฏิบัติจริงจัดหาอุปกรณ์ดนตรีเช่นกลองทอมฉิ่งฉาบในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสือเนตรนารีและกิจกรรมนันทการที่ใช้เครื่องดนตรี 4. นิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างและสนับสนุนให้สถานศึกษาเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพมีการจัดทำโครงการนิเทศภายในเพื่อกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนภาคเรียนละ2ครั้งติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูโดยใช้รูปแบบการนิเทศแบบกัลยาณมิตรและการนิเทศแบบร่วมพัฒนามีการส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพโดยใช้ PLC เป็นฐาน 5. ศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์และวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาร่วมกันประชุมวางแผนวิเคราะห์ศักยภาพของโรงเรียนและทำการวิจัยเพื่อพัฒนาโรงเรียนอย่างน้อยปีการศึกษาละ1เรื่องส่งเสริมให้คณะครูจัดทำวิจัยหรือแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เพื่อแก้ไขปัญหาการเรียนการสอนโดยกำหนดให้ครูทำวิจัยหรือแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice อย่างน้อยปีการศึกษาละ1เรื่อง 6. จัดให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาเพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องโรงเรียนบ้านพนมเพชรร่วมกันศึกษามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนทั้งระดับการศึกษาปฐมวัยและการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดค่าเป้าหมายดำเนินการจัดการศึกษาให้บรรลุค่าเป้าหมายและจัดทำรายงานการประเมินตนเองเมื่อสิ้นปีการศึกษา องค์ประกอบตัวชี้วัดที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา 1. บังคับบัญชาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาและบุคลากรในสถานศึกษาและบริหารกิจการของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบและข้อบังคับจัดทำโครงการส่งเสริมประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาและแผนส่งเสริมวินัยและการรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพเพื่อส่งเสริมคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีวินัยรักษาวินัยจรรยาบรรณวิชาชีพโดยปฏิบัติตนตามระเบียบแบบแผนของทางโรงเรียนมีการเยี่ยมชั้นเรียนในช่วงเช้าเพื่อให้ขวัญกำลังใจแก่คณะครูยกย่องชมเชยครูที่เสียสละเวลามาปฏิบัติหน้าที่ตามที่ ได้รับมอบหมายโดยคำนึงถึงประโยชน์ของผู้เรียนเป็นสำคัญและมอบเงินสนับสนุนลูกๆนักเรียนที่เป็นตัวแทนโรงเรียนเข้าแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ให้ขวัญกำลังใจแก่ครูและนักเรียนในการฝึกซ้อมและเข้าแข่งขัน 2 บริหารงานบุคคล บริหารงบประมาณ และบริหารทั่วไปของสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบาย และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีบริหารงานบุคคลการจัดทำแผนการบริหารงานบุคคลแผนงานโครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยวิธีการหลากหลายสอดคล้องตามความต้องการจำเป็นได้แก่ โครงการพัฒนาบุคลากรและโครงการพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษาและมีการบริหารจัดการบริหารงานบุคคลที่มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษาจัดทำทะเบียนอบรม สัมมนา รายงานสรุปโครงการพัฒนาบุคลากรและโครงการพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา บริหารงบประมาณเข้าร่วมประชุมกับคณะครูโรงเรียนบ้านพนมเพชรและหัวหน้างานทั้ง 4 ฝ่ายเพื่อวางแผนการจัดทำแผนการใช้จ่ายงบประมาณปีพุทธศักราช 2567 และโรงเรียนบ้านพนมเพชร มีการบริหารงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษาดำเนินการตามระเบียบการบริหารงบประมาณดำเนินการจัดสรรงบประมาณในรูปแบบโครงการต่างๆที่ครอบคลุมการบริหารงาน 4 งานพร้อมจัดทำโครงการเรียนฟรี 15 ปีเพื่อสนับสนุนดำเนินการ 4 กิจกรรมดังนี้ค่าหนังสือเรียนค่าอุปกรณ์การเรียน ค่าเครื่องแบบนักเรียนและกิจกรรมพัฒนามีการรายงานทางการเงินของสถานศึกษาซึ่งจะรายงานทางการเงินการใช้จ่ายเงินรายรับรายจ่ายของสถานศึกษาทุกครั้งที่มีเงินเข้าออกบัญชีทุกประเภทดำเนินการตามระเบียบพัสดุจัดทำรายงานโครงการตามระเบียบทางราชการทั้งการจัดซื้อและจัดจ้างบางโครงการมีงบประมาณที่มากกว่า 5,000 บาท ทางโรงเรียนจะเข้าระบบ EGP เช่นการจัดซื้อหนังสือเรียนเมื่อสิ้นปีงบประมาณจะดำเนินการตรวจสอบพัสดุตามระเบียบของทางราชการและรายงานต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 และสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเพชรบูรณ์ทุกครั้งมีการดำเนินงานอีเทอร์ ออนไลน์ ฝ่ายบริหารทั่วไปศึกษาขอบข่ายงานบริหารงานทั่วไปศึกษาบริบทสภาพแวดล้อมทั่วไปของโรงเรียนข้อมูลพื้นฐานรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาผลการประเมินภายนอกรอบ 4 นำข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์สังเคราะห์ทำการ SWOT Analysis และจัดทำแผนบริหารงานทั่วไปรวมกับคณะครูดำเนินกิจกรรมตามแผนการบริหารงานทั่วไปและแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2566 บริหารงานธุรการสถานศึกษาสนทนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนในการดำเนินงานธุรการเพื่อให้การบริหารจัดการสถานศึกษามีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด ต่อสถานศึกษาติดตามการทำงานของธุรการสอบถามพูดคุยถึงภาระงานรายละเอียดต่างๆเมื่อพบประเด็นปัญหาจะร่วมกันวางแผนแก้ไขงานทันทีจัดระบบเอกสารข้อมูลสารสนเทศเพื่อสะดวกต่อการใช้งานและเพื่อให้การบริหารจัดการสถานศึกษามีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษาพร้อมทั้งจัดทำแผนการใช้อาคารสถานที่โดยจัดทำข้อมูลอาคารสที่ประกอบด้วยภาพถ่ายอาคารต่างๆทั้งอาคารเรียนอาคารประกอบและแผนผังห้องเรียนสำรวจดูแลอาคารสถานที่ทั่วไปในด้านความสะอาดปลอดภัยร่มรื่นให้ช่วยตรวจและแจ้งช่างมาซ่อมแซมเป็นลำดับต่อไป 3. ส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสถานศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพโดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษโรงเรียนบ้านพนมเพชรส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยกิจกรรมนิเทศภายในกิจกรรมเยี่ยมชั้นเรียนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณะครู ในด้านการจัดการเรียนรู้ด้านคุณลักษณะของผู้เรียนการพัฒนาทักษะชีวิตและการสร้างภูมิคุ้มกันร่วมวางแผนเสนอแนะแนวทางการพัฒนาผู้เรียนมีการติดตามผลการพัฒนาความก้าวหน้าโดยร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคณะครูในครั้งต่อไปและส่งเสริมให้ครูได้นำความรู้ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนสอนการปฏิบัติงานในหน้าที่ต่อไปสนับสนุนให้ครูได้รับการพัฒนาตนเองเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษและทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลด้วยวิธีการต่างๆเพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นเช่นการศึกษาสืบค้นทางอินเทอร์เน็ตการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันระหว่างคณะครูส่งครูเข้ารับการอบรมเกี่ยวกับการผลิตสื่อ ICT การอบรมออนไลน์ 4. บริหารกิจการผู้เรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์โรงเรียนร่วมกับคณะครูในการจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ผ่านกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียนรวมกับกิจกรรมนอกชั้นเรียนพัฒนาคุณภาพผู้เรียนรอบด้านด้านความรู้คุณธรรมจริยธรรมการสร้างภูมิคุ้มกันและทักษะชีวิตด้วยกิจกรรมหน้าเข้าแถวเคารพธงชาติถวายพระเกียรติและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วันเฉลิมพระชนมพรรษากิจกรรมส่งเสริมสุขภาพและอนามัยกิจกรรมการ ป้องกันภัยจากยาเสพติดกิจกรรมการแข่งขันกีฬากิจกรรมลูกเสือเนตรนารีกิจกรรมแนะแนวศึกษาต่อและกิจกรรมสืบสานประเพณีไทยเช่นลอยกระทงพร้อมสนับสนุนให้ครูจัดแหล่งเรียนรู้ให้สะอาดปลอดภัยจัดสภาพบรรยากาศห้องเรียนให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้และมีมุมจัดแสดงผลงานของนักเรียน 5. จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาลดความเหลื่อมล้ำมีการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลเยี่ยมบ้านนักเรียนทำแบบวัดแววความสามารถส่งเสริมพัฒนาเด็กที่มีความสามารถด้านต่างๆเช่นการเขียนเรียงความการเล่านิทานภาษาอังกฤษและกีฬาชนิดต่างๆการเฝ้าระวังและแก้ปัญหาเด็กที่มีแนวโน้มมีปัญหาด้านต่างๆจัดหาทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนด้วยโอกาสเช่นทุนปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจนทุนเสมอภาคทุนการศึกษาจากกองทุนพัฒนาโรงเรียนบ้านพนมเพชร 6. ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของกรรมการและเลขานุการของกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านพนมเพชรมีการเชิญประชุมและร่วมประชุมกับคณะกรรมการสถานศึกษาเพื่อกำหนดทิศทางการจัดการศึกษาของโรงเรียน เสนอเพื่อพิจารณาหลักสูตรสถานศึกษาแผนพัฒนาการจัดการศึกษาพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 และแผนปฏิบัติการโรงเรียนปีการศึกษา 2566 ดำเนินงานตามมติคณะที่ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน องค์ประกอบตัวชี้วัดที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลง เชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 1. กำหนดนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนร่วมกับคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานผู้ปกครองผู้นำชุมชนประชุมวางแผนทิศทางการพัฒนาการศึกษาจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 และแผนปฏิบัติการปีการศึกษา 2566 ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของชาติพระบรมราชบายเกี่ยวกับการพัฒนาการศึกษากฎหมายระเบียบแผนที่เกี่ยวข้องและหลักเศรษฐกิจพอเพียง บริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก ในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียนตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 และแผนปฏิบัติการปีการศึกษา 2566 โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่าและมีการนำไปปฏิบัติจริงบรรลุผลตามเป้าหมายโรงเรียนบ้านพนมเพชรได้มีการดำเนินงานที่แสดงให้เห็นถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์สะท้อนภาวะผู้นำและเป็นประโยชน์ต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษา ปรับปรุงผลการดำเนินการโดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA และออกแบบนวัตกรรมบริหารจัดการกลยุทธ์บริหารจัดการเพื่อพัฒนาโรงเรียนในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community หรือ PLC โดยใช้รูปแบบการบริหารโรงเรียนโดยใช้ PTN Model สู่โรงเรียนขนาดเล็กพิเศษที่มีคุณภาพ 2. นำนโยบายแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาไปปฏิบัติส่งเสริมสนับสนุนกำกับและติดตาม ให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนดมีการศึกษาแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาพุทธศักราช 2566 ถึง 2570 และแผนปฏิบัติการปีการศึกษา 2566 ของโรงเรียนบ้านพนมเพชร เพื่อใช้เป็นแนวทางในการบริหารจัดการศึกษานำมาปฏิบัติ โดยผ่านการจัดกิจกรรมตามโครงการต่างๆที่กำหนดไว้โดยกำหนดผู้รับผิดชอบโครงการ และร่วมแรงร่วมใจกันทำงานเป็นทีม เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นสำคัญรายงานโครงการเมื่อเสร็จสิ้นโครงการพร้อมทั้งประเมินผลโครงการและรายงานต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง 3. สร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียนส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต มีการจัดหาอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เพื่อใช้ในการบริหารจัดการในโรงเรียนและใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนสนับสนุนส่งเสริมให้ครูนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนเช่นการสอนโดยใช้ DLTV แอปพลิเคชันต่างๆ ส่งเสริมให้ครูจัดทำสื่อนวัตกรรมการเรียนการสอนและนำมาใช้กับนักเรียนมีการสร้างกลุ่มไลน์คณะครูในโรงเรียนและกลุ่มไลน์ผู้ปกครองนักเรียน เพื่อสะดวกในการติดต่อสื่อสารและประสานงานสะดวกและรวดเร็วขึ้นและสร้างเพจประชาสัมพันธ์โรงเรียน โดยใช้ชื่อว่าประชาสัมพันธ์โรงเรียนบ้านพนมเพชร เพื่อประชาสัมพันธ์ข่าวสารและกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน 4. สร้างการมีส่วนร่วมการทำงานเป็นทีมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืนเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาได้เข้ามาส่วนคิดตัดสินใจร่วมวางแผนร่วมทำงาน จึงก่อให้เกิดความรู้สึกผูกพัน ผูกมัดและตกลงใจร่วมกันในการบริหารโรงเรียนให้บรรลุเป้าหมายการบริหารแบบมีส่วนร่วมให้เกิดประโยชน์ มีการสื่อสารที่ดีสามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำงานร่วมกัน เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน การมีส่วนร่วมทำให้การตัดสินใจมีคุณภาพและทำให้มีความพึงพอใจในการปฏิบัติงานมากขึ้นสร้างทีมงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อเป็นที่ปรึกษาในการดำเนินกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน องค์ประกอบตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารงานชุมชน และเครือข่าย 1. สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองผู้เกี่ยวข้องชุมชนและเครือข่ายโรงเรียนบ้านพนมเพชรดำเนินการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและเครือข่ายทีมที่ปรึกษาคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานประชุมผู้ปกครองเพื่อสร้างเครือข่ายและรับฟังข้อคิดเห็นในช่วงเปิดภาคเรียนที่ 1 และประชุมเพื่อรายงานผลการจัดการศึกษา ในปลายภาคเรียนที่ 2 ประสานงานกับหน่วยงานราชการในตำบลเช่น องค์การบริหารส่วนตำบลศรีมงคล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศรีมงคล โรงเรียนบ้านศรีมงคลและโรงเรียนศรีมงคลวิทยาคม เพื่อสร้างเครือข่ายการพัฒนานักเรียน นำข้อมูลที่ได้จากการประชุมมาเป็นแนวทางในการพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การดูแลช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมการดูแลช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 2. จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย มีการระดมทรัพยากร เพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชนและเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ดำเนินการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและเครือข่ายทีมที่ปรึกษาคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อระดมทรัพยากรในการจัดการศึกษาองค์การบริหารส่วนตำบลศรีมงคลสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการโครงการส่งเสริมสุขภาพช่องปากเด็กในวัยเรียนและโครงการเฝ้าระวังป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงเรียน ประจำปีงบประมาณ 2566 พร้อมด้วยผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนเครื่องคอมพิวเตอร์ ข้าวสารและเงินในการจัดกิจกรรมและพัฒนาโรงเรียนและผู้ปกครองนักเรียนสนับสนุนอาหาร อุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาในกิจกรรมวันปีใหม่และกิจกรรมอื่นๆ องค์ประกอบตัวชี้วัดที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 1. พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพข้าพเจ้ามีการจัดทำ ID Plan เพื่อวางแผนพัฒนาตนเองทำข้อตกลงเพื่อพัฒนางาน PA ในประเด็นท้าทาย เรื่องกลยุทธ์บริหารจัดการเพื่อพัฒนาโรงเรียนในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community หรือ PLC โดยใช้รูปแบบการบริหารโรงเรียนโดยใช้ PPN Model สู่โรงเรียนขนาดเล็กพิเศษที่มีคุณภาพ มีการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อส่งเสริมการบริหารจัดการสำหรับผู้บริหารสถานศึกษาและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับครูด้วยระบบออนไลน์ พัฒนาสมรรถนะผู้บริหารสู่การเป็นผู้บริหารมืออาชีพเข้ารับการอบรมเรื่องการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาและการจัดการเรียนรู้โดยใช้ตัวชี้วัดระหว่างทางและปลายทางเป็นฐานเพื่อยกระดับคุณภาพนักเรียนอย่างเป็นระบบ 2. มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษาข้าพเจ้านำคณะครู ร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการแนวทางการจัดทำผลงานตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูจัดอบรมโดยโรงเรียนบ้านศรีมงคล อบรมการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ PLC เพื่อส่งเสริมการบริหารจัดการสำหรับผู้บริหารสถานศึกษาและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้สำหรับครูด้วยระบบออนไลน์และเข้าอบรมการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาและการจัดการเรียนรู้โดยใช้ตัวชี้วัดระหว่างทางและปลายทางเป็นฐาน เพื่อยกระดับคุณภาพนักเรียนอย่างเป็นระบบ จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 อีกทั้งจัดกิจกรรม PLC ร่วมกับคณะครู เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้และการจัดการศึกษาอย่างน้อยเดือนละ1 ครั้ง 3. นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษารวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครูและผู้เรียน โดยแบ่งการบริหารโรงเรียนเป็น 4 ฝ่ายด้านบริหารวิชาการบริหารงบประมาณบริหารบุคคลและบริหารทั่วไปจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2566 และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาพร้อมดำเนินงานตามโครงการในแผนปฏิบัติการ 4. สร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ นำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการอบรม มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาชุมชนและจัดกิจกรรม PLC ร่วมกับคณะครูเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ขอบคุณท่านคณะกรรมการผู้ประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานผู้อำนวยการสถานศึกษาอย่างสูงยิ่ง